สวัสดีค่ะ รายการหมออาสากับจสร้อยในวันนี้นะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะคุยกันนะคะในเรื่องที่เรียกว่าอาจจะเป็นโรคที่หลายๆคนนะคะ มีคนในครอบครัวนะคะ หรือว่ามีญาติพี่น้องค่ะนะคะ ที่เคยประสบกับโรคนี้นะคะ นั่นก็คือนะคะ เรื่องของโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะนะคะ เราจะคุยกันเรื่องของการฟื้นฟูค่ะนะคะ แต่ว่าเป็นทางด้านของแพทย์ทางเลือกนะคะ ทางแพทย์แผนจีนนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะจะคุยกับทางดร.แพทย์จีนพีระพงศ์เลิศนิมิตพันธ์นะคะ ซึ่งอาจารย์หมอนั้นเป็นแพทย์จีนคลินิกฟื้นฟูอัมพฤกษ์อัมพาตและโรคทางระบบประสาทนะคะ ก็จะคุยกันเรื่องของการฝังเข็มฟื้นฟูโรคหลอดเลือดสมองค่ะนะคะ ตอนนี้อาจารย์หมอมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ
สวัสดีครับ
ก็อย่างที่เกริ่นไปนะคะว่าเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองนะคะ อาจารย์หมอคะว่าวิธีการสังเกตอาการหรือว่าเริ่มจากสาเหตุกันก่อนนะคะว่าโรคนี้นะคะสาเหตุนี้มาจากอะไรอะคะ
ครับก็โรคนี้นะครับโดยส่วนมากหลักๆเลยก็อาจจะเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันนะครับที่ทางคนทางบ้านอาจจะไม่ได้ควบคุมเป็นอย่างดีนะครับหรือว่าอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุนะครับเป็นต้นครับทำให้เกิดโรคพวกนี้ขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าโรคนี้เนี่ยคือสามารถเกิดได้ในคนทุกวัยไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นช่วงอายุไหนที่มีความเสี่ยงในเกี่ยวกับโรคนี้อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ก็คือถ้าไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้สูงอายุเท่านั้นถึงจะเป็นโรคนี้ได้นะครับบางที พวก ภัยเงียบมันแอบแฝงอยู่ในตัวเรานะครับแล้วก็ไม่ได้รับการตรวจร่างกายนะครับทำให้เกิดอาการพวกนี้ขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ ค่ะวิธีการสังเกตอาการแล้วก็รวมทั้งปัจจัยเสี่ยงค่ะอาจารย์หมอคะว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างคะ
ก็ ปัจจัยเสี่ยงนะครับอย่างเช่นการทานอาหารชอบทานอาหารพวกของทอดของมัน มากเกินไปนะครับพวกของหวานๆนะครับน้ำอัดลมอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ
หรือว่าการที่เราอาจจะมีความดันสูงแต่ว่าเราไม่ค่อยได้วัดความดันอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะทำให้
ส่วนพวก
มีความเสี่ยงต่อโรคนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าเราจะสังเกตตัวเองว่าจะมี ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ได้หรือเปล่านะครับอาการเริ่มแรกเลยก็คืออาจจะมีอาการอ่อนแรงที่แขนขานะครับ ชาปลายมือปลายเท้าหรือว่าลิ้นแข็งพูดไม่ชัด หรือบางคนเป็นหนักๆอาจจะ หมดสติไปได้นะครับ ใช่
ค่ะ ก็อันนี้คุณหมอก็จะมีภาพประกอบไปด้วยนะคะกับเรื่องของการสังเกตอาการทางปัจจัยเสี่ยง
วันนี้ก็มี ให้ดูครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าในทางการแพทย์แผนจีนแล้วเราจะมีมุมมองต่อโรคนี้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะมีการรักษาฟื้นฟูโรคนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ได้ครับถ้าอย่างนั้นรบกวน ขอสไลด์หน่อยนะครับ
ค่ะ
โอเค ได้ครับก็คือว่าโรคอัมพาตนะครับในทางแพทย์แผนจีนเราจะมีชื่อภาษาจีนว่าจ้งเฟิงนะครับ อาการหลักอย่างที่เมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือจะมีหน้ามืดบางคนก็หมดสติได้นะครับ มีการอ่อนแรงแต่ว่าส่วนมากแล้วจะอ่อนแรงแค่ครึ่งซีกนะครับมีอาการปากเบี้ยวหรือว่าพูดไม่ชัดบางรายก็จะเห็นภาพซ้อนนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่า บางรายที่อาการเบาหน่อยอาจจะไม่มีหมดสติก็ได้ครับอาจจะมีแค่อาการอ่อนแรงเท่านั้นครับ
ค่ะ
ส่วนคำว่าจ้งเฟิงเนี่ย รากคำศัพท์ของภาษาจีนนะครับตัวคำว่าจ้งเนี่ยก็คือ การถูกกระทำจากปัจจัยภายนอกนะครับส่วนคำว่าเฟิงก็จะแปลว่าลมนะครับด้วยความที่ในทางแพทย์แผนจีนนะครับจะมองว่าโรคนี้มาไวเหมือนลมใช่ไหมครับ สมัยก่อนเขาก็จะเรียกว่าเหมือนถูกลมมากระทำ
อืม ค่ะ
ใช่ครับหรือว่า
อืม
เรียกว่า จงเฟิงก็คือโรคที่ถูกกระทำโดยลมนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็อาการนะครับ มันก็จะไปสอดคล้องกับตัวโรคหลอดเลือดสมองของแพทย์แผนปัจจุบันนะครับโดยทางแพทย์แผนปัจจุบันเขาก็จะแบ่งว่าจะเป็นเส้นเลือดสมองอุดตันหรือว่า
ค่ะ
หลอดเลือดสมอง แตกนะครับ อันนี้ก็จะเกิดมาจากพวกความดันสูงพวกไขมันในเลือดสูงหรือว่าน้ำตาลในเลือดสูงสะสมเป็นเวลานานนะครับโดยที่เราไม่ได้ไปดูแลเขานะครับทำให้หลอดเลือดของเรา มีปัญหานะครับในระยะยาว ครับพอเราถูก ปัจจัยภายนอกเข้ากระทำอย่างเช่นพวกอารมณ์อย่างเงี้ยนะครับอยู่ดีๆโมโหขึ้นมาแล้วก็ความดันไม่ได้คุมอยู่แล้วหลอดเลือดสมองก็แตกมาได้ นะครับเฉียบพลัน
ค่ะ
ทีนี้ลองกลับมาดูทางแพทย์แผนจีนนะครับเราก็จะแบ่ง ปัจจัยสาเหตุของการเกิดโรคเนี้ย ไว้ประมาณ5อย่างอย่างนี้นะครับ ก็คือ อันที่1ร่างกายพร่องเรื้อรังนะครับ หรือว่าตรากตรำทำงานหนักเป็นเวลานานมากเกินไปครับหรือว่าทานอาหารไม่เหมาะสมนะครับพวกทานมันไปทานเผ็ดไปทานเค็มไปนะครับหรือว่าทานหวานไปครับ
ค่ะ
อย่างต่อมาก็คืออารมณ์ก่อโรคอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไว้นะครับว่า อารมณ์อยู่ดีๆโมโหเสร็จแล้วก็ล้มวูบไปใช่ไหมครับหลอดเลือดสมองแตก
อืม
นะครับ โอเคส่วนสุดท้ายก็อันนี้อาจจะเป็นศัพท์เทคนิคนิดนึงนะครับทางแพทย์แผนจีนครับ
ค่ะ
ถ้าสนใจอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับก็ชี่นะครับชี่พร่องเป็น ตัวขับเคลื่อนเลือดหรือว่าลมปราณต่างๆในร่างกายนะครับปราณต่างๆในร่างกายนะครับ ถ้าเกิดว่าที่ในร่างกายเราน้อยลงเนี่ยครับก็อาจจะทำให้การไหลเวียนของเลือดช้าลงแล้วก็ทำให้
ค่ะ
เกิดการอุดตันของหลอดเลือดสมองได้อันนี้อาจจะลึกนิดนึงนะครับวันนี้
อืม
อันแรกที่เมื่อกี้พูดไปก็คือร่างกายของเราเนี่ยครับพร่องจากโรคเรื้อรังครับคือว่าผู้สูงอายุบางท่านอาจจะมีโรคสะสมหลายๆโรคอย่างนี้นะครับ ทำให้ร่างกายเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆนะครับ
อืม
พอ เป็นโรคเรื้อรังมานานแพทย์แผนจีนเราก็จะมองว่า สารเลือดในร่างกายครับกับสารอินในร่างกายซึ่งเอาไว้คอยหล่อเลี้ยง อวัยวะต่างๆแล้วก็ พอเขาลดลงเนี่ยครับจะทำให้ หยางซึ่งตรงข้ามกับอินนะครับปกติอินก็จะคอยควบคุมหยางเอาไว้นะครับ พออินเกิดพร่องลงก็จะทำให้หยางแกร่งขึ้นแล้วก็ลอยขึ้นมากระทบสมองนะครับอย่างที่สองครับ การตรากตรำมากเกินไปนะครับ พวกนี้อย่างเช่นสมมุติว่า อาจจะเป็นวัยรุ่นก็ได้ครับทำงานหนักเกินไปถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะเป็น หามของใช่ไหมครับแบกของเป็นเวลานานเกินไปเสียเหงื่อมากเกินไปหรือว่าใช้แรงจากกล้ามเนื้อมากเกินไปนะครับ
อืม
ก็พวกนี้ก็จะเผาผลาญชี่แล้วก็อินของร่างกายคนไข้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนปัจจุบันเนี่ยครับอาจจะไม่ได้ใช้แรงงานเยอะขนาดนั้นก็จริงแต่ว่าการที่อดหลับอดนอนหรือว่า ใช้สมองมากเกินไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำลายชี่และอินได้เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกในหนึ่งครับการตรากตรำมากเกินไปอาจจะไม่ได้แค่ทำงานนะครับ การที่หักโหมมีเพศสัมพันธ์มากเกินไปอันนี้ ก็จะทำให้ร่างกายพร่องได้นะครับครับส่วนสาเหตุการเกิดโรคข้อที่3นะครับอันต่อมาเราก็คือการ ทานอาหารในชีวิตประจำวันของเรานะครับ อย่างเช่น ผู้ป่วยชอบทานของหวานเกินไปเป็นเวลานานนะครับอันนี้ก็จะเสี่ยงต่อการทำให้เราเป็นโรคเบาหวานนะครับ อาหารที่มันเกินไปหรือว่าเผ็ดเกินไปหรือว่าสุราพวกนี้ครับ
ค่ะ
ในทางแพทย์แผนจีนเราจะมองว่า พวกอาหารพวกนี้มีไขมันสูงใช่ไหมครับมันจะไป อุดกั้นการลำเลียงของม้ามนะครับพอม้ามของเราเนี่ยปกติมีหน้าที่เคลื่อนย้ายพวกสารต่างๆในร่างกายพอเขาทำหน้าที่ได้ดีไม่พอนะครับ จะทำให้เสมหะสะสมในร่างกายเสมหะนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นเสมหะที่อยู่ในคอครับเราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะครับไปอุดกั้นส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับ ถ้าเสมหะเหล่านี้อุดกั้นเป็นเวลานานแล้วก็ยังเสริมเขาเข้าไปต่อเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
พวกเสมหะจะกลายเป็นไฟแล้วก็ไปอุดกั้น เส้นลมปราณครับแล้วก็สมองครับทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับอย่างที่4 นะครับสาเหตุการเกิดโรคต่อมาก็คือพวกอารมณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในทางแพทย์แผนจีนก็จะมองว่าอารมณ์ทั้ง7เนี่ยครับจะสามารถทำให้เกิดโรคได้หมดเลยอย่างเช่น ดีใจเกินไปเสียใจเกินไป นะครับแต่ว่าในโรคอัมพาตอันนี้ครับในโรคจ้งเฟิงเนี่ยครับ มักจะเกิดจากที่เรามีอารมณ์โมโหมากเกินไป
ค่ะ อ๋อ
ครับ พอเกิดอารมณ์โมโหเสร็จแล้วไฟของหัวใจของเราก็จะเยอะขึ้นนะครับพอลอยขึ้นสูงเกินไป มันก็จะทำให้หลอดเลือดสมองเกิดการแตกได้นะครับ
อ๋อ
ก็จะสังเกตว่าถ้าคนขี้หงุดหงิดโมโหง่ายอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ เขาจะมีภาวะชี่ของตับเนี่ยครับติด ค้างเป็นเดิมทุนนะครับติดอุดกั้นครับ
อ๋อ
ทำให้ เลือดไปไหลหล่อเลี้ยงไม่พอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การทำงานหนักเกินไปความเครียดอันนี้ครับก็ทำให้เกิดอาการนี้ได้เหมือนกันนะครับ
อืม
ส่วนในวัยรุ่นที่ ปกติแล้วเราจะมองว่าวัยรุ่นเนี่ยครับมีไฟหรือหยางในร่างกายเยอะอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเขา อารมณ์ฉุนเฉียวหรือว่าไปทะเลาะกับเพื่อนมานิดหนึ่งอันนี้ก็อาจจะทำให้หลอดเลือดสมองแตกได้ง่าย ต่อมานะครับสาเหตุที่5ครับ ชี่พร่องร่วมกับมีปัจจัยก่อโรคเข้ากระทำอันนี้จะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงครับคือว่า ร่างกายของเราอาจจะพร่องเป็นเดิมทุนอยู่แล้วนะครับจากปัจจัยหลายๆอย่างอย่างเช่น ภูมิก่อนกำเนิดไม่ดี หรือว่าอาจจะ
อืม
เสียเลือดมากเกินไปในสมัยก่อนครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ค่ะ
แล้วร่างกายยังฟื้นตัวกลับมาไม่ได้เต็มที่แต่ว่าเราโดนพวก พิษจากภายนอกนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ที่บอกไปว่าลมใช่ไหมครับเป็นตัวที่ทำให้ก่อโรคนี้
ค่ะ
นะครับ
อืม
พอถูกลมเข้ามา <coughs> นิดหน่อย กลายเป็นว่าร่างกายเราไม่สามารถไปสู้กับ สิ่งแปลกปลอมจากข้างนอกได้ครับก็จะทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้
อ๋อ อื้อฮือ
ครับ
ค่ะ
ส่วนวิธีการสังเกตอาการนะครับโรคอัมพาตนะครับอันนี้ก็ง่ายๆเลยครับผู้ป่วยส่วนมากแล้วอาจจะเกิดอาการหมดสติลงนะครับเรียกก็ไม่ตอบสนองนะครับอยู่ดีๆล้มวูบไปครับ
ค่ะ
<coughs> พอสติกลับขึ้นมาจะมีอาการอ่อนแรง หรือว่าชาแค่ครึ่งซีกนะครับ ร่วมกับอาการพูดไม่ชัด ถ้าเกิดว่าอาการเบาหน่อยก็จะแค่เวียนศีรษะนะครับหรืออ่อนแรงไม่มากอาจจะยกแขนได้แต่ว่าต้านแรงไม่ได้นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
มักจะพบใน ผู้ที่มีอายุ 40 ขึ้นไปนะครับก่อนที่จะเกิดโรคเนี่ยครับ มักจะมีอาการเตือนนิดนึงก็คือมีอาการเวียนศีรษะหรือปวดศีรษะนะครับ
อืม
หรือว่าชาเล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะ
ผู้ป่วยก็มักจะมีประวัติที่ เวียนศีรษะหรือว่าปวดศีรษะมาเป็นเวลาสักพักหนึ่งแล้วบางคนก็จะมี ภาวะใจสั่นรวมด้วยนะครับก่อนที่อาการจะกำเริบขึ้นมานะครับ
ค่ะ
พอมีปัจจัยอย่างเช่นอารมณ์เราแปรปรวนหรือว่า เกิดทานอาหารไม่เหมาะสมนะครับอิ่มเกินไปหรือว่าทานอาหารที่หวานมันเกินไปนะครับก็จะกลายเป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้โรคเกิดขึ้นมาได้นะครับ
อืม แล้วอาการเฉียบพลันทำไมถึงเกิดกับคนที่อายุมากกว่า40ปีขึ้นไปอะคะ
อ๋อ โดยส่วนมากแล้วครับเราก็จะมองว่าพอหลังอายุ 40 ปีร่างกายของผู้ป่วยก็จะ เริ่มค่อยๆถดถอยนะครับความสามารถในการต่อต้านโรคต่างๆก็จะน้อยลงครับได้ครับถ้าอย่างนั้นไปต่อนะครับก็เราสามารถแยกระยะของการเกิดโรค
ค่ะ ค่ะ
ได้เป็น3ระยะนะครับคือ1เดือนหลังจากเกิดโรคอันนี้เราจะจัดอยู่ในระยะเฉียบพลันนะครับ พอหลังจาก1เดือนถึงจนครึ่งปีไปนะครับจะอยู่ในระยะฟื้นตัวครับหลังครึ่งปีไปเราจะจัดอยู่ในระยะเรื้อรัง ครับ ถามว่าทำไมเราต้องจัดระยะโรคแบบนี้เพราะว่า จากประสบการณ์ที่เรารักษากันมานะครับ ในระยะเฉียบพลันเนี่ยครับจะเป็นระยะที่ผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวได้ไวที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติว่าผู้ป่วยรักษาจากทางแผนปัจจุบันแล้วร่างกายค่อนข้างจะ
อืม
สงบแล้วนะครับ พวก ความดันเริ่มดีแล้ว คุมโอเคแล้วก็ให้รีบมารักษาครับเพราะว่าอาการต่างๆที่หลงเหลืออยู่จะได้หายไวขึ้นนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่พอหลัง1เดือนถึงครึ่งปีอันนี้เราจัดอยู่ในระยะฟื้นตัวนะครับการฟื้นตัวจะช้าช้าลง นะครับ ส่วนหลังครึ่งปีไปแล้วพอถึงระยะเรื้อรังแล้วบางคน คนไข้ผ่านไป3ปีแล้ว4ปีแล้วมาหาอย่างเงี้ยครับ จะก็ไม่ใช่ว่ารักษาแล้วฟื้นตัวไม่ได้เลยนะครับแต่อาจจะกลับมาได้มากเท่านั้นเองครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
คือเราสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยได้นะครับถ้าสมมุติว่าเรื้อรังมาเป็นหลายปีแล้วอย่างเงี้ยครับการเคลื่อนไหวอาจจะกลับมาไม่ได้
ค่ะ
100% นะครับ
อืม
ครับแต่อย่างน้อยก็อาจจะแบ่งเบาภาระของทางบ้านได้นะครับจะได้ไม่ต้องให้คนช่วยเหลือเยอะมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ตามระยะนะคะทีนี้ก็เข้าสู่โหมดของการรักษา
ได้ครับ
ใช่ไหมคะเข้าสู่โหมดการรักษาว่าแล้วการรักษาในทางของทางแพทย์แผนจีนที่บอกว่าการฝังเข็มฟื้นฟูเนี่ยมันจะมีขั้นตอนหรือว่า step ของการรักษายังไงอะคะ
ครับก็ในแนวทางการรักษาของทางแพทย์แผนจีนนะครับจริงๆแล้วเราสามารถทำคู่กับการทานแผนยาแผนปัจจุบันได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม
เราจะประเมินตามอาการของคนไข้ว่า จะต้องใช้ยาสมุนไพรจีนช่วยด้วยหรือเปล่า นะครับ หรือว่า
ค่ะ
เราสามารถทำพร้อมกับการกายภาพบำบัดได้นะครับ อย่างตอนนี้ทางคลินิกของเราก็เพิ่งเปิดแผนกใหม่นะครับคือว่า
ค่ะ
เราจะฝังเข็มผู้ป่วยนะครับหลังจากฝังเข็มเสร็จแล้วจะส่งผู้ป่วยต่อ เพื่อที่จะไปฝึก เราเรียกว่าการเต๋าอินนะครับฝึก เหมือนออกกำลังนะครับให้ผู้ป่วยสามารถกลับมาใช้ท่าทางได้ เกือบใกล้เคียงปกติได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับเราก็จะร่วมกับการทุยหนาด้วยในบางเคสนะครับ
อืม ค่ะ
หรือว่าการนวดจีนนะ
แล้วในการฝังเข็มนะคะอาจารย์หมอคะในการฝังเข็มนี่คือจะต้องทำเหมือนกับกี่รอบอะคะในการรักษาอะค่ะ
อ๋อครับเป็นคำถามที่ดีมากครับอันนี้ก็มีหลายท่านถามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การฝังเข็มจะฟื้นตัวได้ไวหรือว่า ช้าเนี่ยครับอย่างที่บอกไปอันดับแรกก็คือ ระยะที่มานะครับที่เมื่อกี้เราคุยกันว่ามี3ระยะใช่ไหมครับระยะเฉียบพลันก็จะเป็นระยะที่ดีที่สุดฟื้นตัวได้เร็วที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอันปัจจัยต่อมาก็คืออาจจะเป็นความหนักของโรคนะครับบางคน เส้นเลือดสมองตีบแต่ว่าเป็นตีบที่เส้นเลือดฝอยนะครับอันนี้อาจจะฟื้นตัวได้เร็วกว่าคนที่ตีบเส้นเลือดใหญ่แล้วก็ สมองเสียหายเป็นส่วนกว้างมากอย่างเงี้ยนะครับ ปัจจัยต่อมาที่สำคัญมากก็คืออายุของผู้ป่วยนะครับอย่างเช่นถ้าผู้ป่วยยังเด็กอยู่นะครับ30 40ยังมีกำลังใจในการฟื้นตัวนะครับถ้าสมมุติว่าสมองไม่ได้เสียหายมากนะครับอันนี้ก็จะกลับมาค่อนข้างไวเรียกว่าอาจจะมีแรง
ค่ะ
ฮึดในการรักษาใช่ไหมครับมารักษาต่อเนื่องมาขยันกลับบ้านไปฝึก
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องแล้วในการฝังเข็มหมายถึงว่าฝังเข็มรอบเดียวเหรอคะแล้วก็ไปควบคู่กับการทำเป็นกายภาพบำบัดด้วยหรือว่าต้องมาฝังเข็มที่เรียนถามไปว่าคือรอบที่1รอบที่2รอบที่3แล้วระยะห่างเนี่ยห่างกันมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
แล้วก็ อ๋อครับการฝังเข็มนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นอยู่ในระยะเฉียบพลันนะครับปกติแล้วจะนัดให้ถี่หน่อยนะครับอาจจะเป็น
ค่ะ อืม
3ครั้งหรือมากกว่านั้นต่อสัปดาห์นะครับส่วนถ้าเป็นระยะหลังหน่อยอาจจะนัดให้ห่างลงนะครับ อย่างเช่นสัปดาห์หนึ่ง2ครั้งเป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ แล้วเรื่องของความเจ็บปวดจากการรักษาค่ะคุณหมอว่าอันนี้ก็ต้องเรียนถามกันนะคะว่าในการฝังเข็มเพราะว่าบางคนเห็นลักษณะของเข็มแล้วก็ร่างกายของเราว่าเรื่องของความเจ็บปวดอันนี้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกกันมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
ครับเข็มที่เราใช้นะครับความหนาจะแค่ประมาณเส้นผมเองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาลงเข็มอาจจะเจ็บน้อยกว่าเข็มหลายๆแบบนะครับด้วยความที่เข็มของเราไม่ใช่เข็มหัวตัดนะครับเป็นเข็มปลายแหลมอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเวลาผ่านผิวหนังลงไปจะรู้สึกเหมือน
อืม ค่ะ
มดกัดนิดหนึ่งแล้วก็ลงไปนะครับ แล้วก็อาจจะรู้สึกตึงๆหน่วงๆได้ในบางจุดฝังเข็มนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความอาการเกร็งของคนไข้ด้วยนะครับ
อืม อืมค่ะ
ใช่แล้วก็
ส่วน
คนไข้อัมพฤกษ์อัมพาตบางคนอาจจะความรู้สึกช้าลงใช่ไหมครับอันนี้ยิ่งทำให้ไม่รู้สึกเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะๆ อ๋อค่ะแล้วจุดที่จะฝังเข็มเนี่ยมันเป็นบริเวณไหนของร่างกายอะคะ
ครับเราก็จะเลือกใช้จุดตั้งแต่ศีรษะลงมาเลยนะครับแล้วก็จะดูว่ากล้ามเนื้อมัดไหนหรือว่าเส้นลมปราณไหนที่ยังกลับมาไม่สมบูรณ์นะครับเราก็จะเลือกใช้จุดตามเส้นลมปราณนั้นนะครับเพื่อปรับร่างกายด้วยแล้วก็เพื่อ กระตุ้นประสาทและกล้ามเนื้อนะครับ
ก็แล้วก็ในการรักษาการฝังเข็มนะคะอาจารย์หมอคะว่า ถ้าเป็นอย่างแผนปัจจุบันเนี่ยเราบอกว่าการรักษาบางคนอาจจะมีเหมือนกับแพ้ยาหรือว่าอะไรต่างๆตรงนี้ค่ะในทางแพทย์แผนจีนนะคะว่าการฝังเข็มอันนี้เนี่ยจะมีการเหมือนกับลักษณะร่างกายที่จะไม่ตอบสนองหรือว่ามันกับมีต้านอะไรขึ้นมาแบบนี้ไหมคะ
ในการฝังเข็มนะครับเรา ส่วนมากจะไม่ค่อยพบเลยครับน้อยมาก นะครับที่จะมีอาการแพ้เข็มขึ้นมานะครับบางคนอาจจะมีอาการ
ค่ะ
เราเรียกว่าอาการเมาเข็มนะครับก็คือ หลังฝังเข็มไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกเวียนศีรษะหน้ามืดอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอดึงเข็มออกแล้วก็ทำการปฐมพยาบาลก็คือให้นอนพักสักครู่หนึ่งอาการทั้งหมดก็จะกลับมาแต่ว่าอันนี้ก็พบน้อยมากครับจะพบเฉพาะคนที่กลัวเข็มมากจริงๆครับแล้วพอฝังลงไปแล้วเป็นนะครับหรือว่าลืมทานข้าวเช้ามานะครับร่างกายต้องการพลังงานในการ
อืม
ฝังเข็มเยอะนะครับ อาจจะวูบไปได้นะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าก่อนจะมาฝังเข็มก็ทานอาหารมาให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเตรียมตัวนอกเหนือจากเรื่องของทานอาหารมาให้เรียบร้อยวิธีการเตรียมที่จะมารักษาโดยแนวทางนี้อะค่ะอาจารย์หมอคะ ว่าต้องมีอะไรอีก
ครับ คืนก่อนที่จะมาแนะนำว่าไม่ควรจะโต้รุ่งนะครับก็คือพักผ่อนให้เพียงพอก่อนนะครับ
<chuckles>
แล้วก็ทำใจให้สบายๆนะครับไม่ต้องกลัวหรือว่าตื่นเต้นมากเกินไป
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าจะทำให้เมาเข็มง่ายขึ้นนะครับ
อืมค่ะ เมื่อเตรียมตัวพร้อมแล้วมาถึงนะคะในการที่จะเข้ารับการรักษาแล้วนะคะต้องเหมือนกับว่า รักษาเสร็จต้องค้างที่โรงพยาบาลก่อนหรือว่ายังไงอะคะขั้นตอนต่อไป
ครับหลังจากฝังเข็ม ลงไปเสร็จแล้วนะครับจะต้องทำหัตถการอื่นร่วมด้วยหรือเปล่าอย่างเช่นใช้โคมร้อนหรือว่ากระตุ้นไฟฟ้านะครับหรือว่าลมยาจีนนะครับ
ค่ะ
พอประเมินเสร็จแล้วเราก็จะเลือกใช้หัตถการตามความเหมาะสม นะครับ
อืม
แล้วก็จะคาเข็มไว้ประมาณ20นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วแต่สภาพร่างกายของคนไข้แล้วแต่ความหนักของคนไข้แต่ละคนด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่า
หลังจาก
ค่ะ
ครับ20นาทีแล้วเราก็จะถอนเข็มออกนะครับ
ค่ะ
ผู้ป่วยที่เราต้องส่งไปฟื้นฟูนะครับทำเตาอินหรือว่านวดทุยหนาร่วมด้วยอาจจะทิ้งเข็มไว้บนศีรษะไว้นะครับเพื่อที่จะ ทำให้ผลการรักษายืดออกไปอีกนะครับแล้วก็ ไปฝึกเดินฝึก การทำงานของมือเป็นต้นนะครับ
อ๋อต้องควบคู่กันไปด้วยในคราวเดียวกันหรือว่าต้องมีการเว้นช่วงอะคะว่าฝังเสร็จแล้วปุ๊บต้องเว้น
ใช่ครับ ในคราวเดียวกันเลยครับถอนเข็ม
อ๋อ
ครับ
โอ้แล้วร่างกายสามารถคือแบบว่าอะไรนะ ที่จะทำต่อไปได้ไม่ได้มีการแบบว่าอะไร ทำให้แบบระบมตัวระบมไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ครับโดยส่วนมากก็จะไม่มีอาการอะไรนะครับแล้วก็พอหลังถอนเข็มแล้วก็สามารถไปฝึกได้ตามปกติเลยครับ
อืม ค่ะ นะคะก็รวมแล้วในการระยะเวลาในการรักษาครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไรอะคะกี่ชั่วโมง
ครั้งหนึ่งก็ถ้าบวกกับการฝึกด้วยนะครับก็ตีไป1ชั่วโมงแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็สามารถกลับมาได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะแล้วก็ทางคุณหมอก็จะมีการเหมือนกับติดตามอาการแล้วก็นัดครั้งต่อๆไปที่มารับการรักษา
ครับ แล้วก็นัดครั้งต่อๆไป
อืม ค่ะ นะคะตรงนี้ก็เรียกว่าในการรักษานี่คือทุกเพศทุกวัยสามารถที่จะรักษาด้วยแนวทางนี้ได้
ใช่ครับก็ตอนนี้ที่ดูอยู่เด็กที่สุดก็2ขวบนะครับ <chuckles> อายุเยอะสุดก็90กว่าแล้วครับ100ก็มี
อุ๊ย2ขวบ ค่ะ ค่ะ
ครับ
2ขวบกับโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเหรอคะอาจารย์
จะมาเป็นโรคอื่นนะครับเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับอันนี้เขาเป็นมาตั้งแต่กำเนิดครับ
อ๋อ อ๋อแล้วอันนี้หมายถึงว่าทางผู้ปกครองก็เลือกที่จะรักษาด้วยแนวทางของแพทย์แผนจีน
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้2ขวบโอ้โฮแล้วเด็กเนี่ยสามารถทนต่อตอนที่ฝังเข็มได้เหรอคะอาจารย์หมอ
ครับก็จะมีอาการงอแงบ้างครับ เราก็
<chuckles>
ใช้วิธีค่อยๆหลอกล่อไป นะครับ <chuckles>
<chuckles> ค่ะ
อยากฝากไว้ครับว่าอย่าปล่อยให้อาการมันเป็นนานเกินไปนะครับถ้าเกิดว่ามาได้ยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือ ครึ่งเดือนถึงเดือนหนึ่งหลังจากที่เกิดเหตุนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นผลการรักษาที่ดีกว่าครับ
ค่ะท้ายที่สุดนี้นะคะก็มาถึงเรื่องที่สำคัญอีกอันหนึ่งหลังจากที่เราได้คุยกันแล้วนะคะว่าสาเหตุเรื่องของวิธีการรักษานะคะทีนี้นะคะท้ายที่สุดนี้ค่ะอาจารย์หมอคะว่าเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะให้ปลอดจากโรคนี้อะค่ะนะคะว่าจะต้องมีวิธียังไงบ้างอะค่ะ
ครับก็แน่นอนนะครับการดูแลตัวเองอันนี้สำคัญกว่า การรักษานะครับเพราะว่าเรากันไว้ดีกว่าแก้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะหมั่นออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลีกเลี่ยงอารมณ์โมโหอย่างที่เมื่อกี้เราพูดไปนะครับว่าอารมณ์โมโหเนี่ยสามารถทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ง่ายขึ้นนะครับความเครียดต่างๆก็อย่าให้เครียดมากเกินไปนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ครับอาหารต่างๆอย่างเช่นพวกของทอดของมันแป้งน้ำตาลนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยก่อโรคได้เพราะฉะนั้นเราก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทพวกนี้นะครับ
ค่ะ ก็นี่เรียกว่าเป็นทั้งหมดนะคะถ้าหากว่าสามารถที่จะปฏิบัติตามนี้ได้ค่ะก็อาจจะไม่ต้องมาหา <chuckles> คุณหมอนะคะ
ใช่ครับ
มานะคะเพราะว่าเป็นการ
ป้องกันไว้ดีกว่านะครับ
ป้องกันไว้ดีกว่านะสำหรับเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองนะคะในมุมมองของทางแพทย์ทางเลือกหรือว่าแพทย์แผนจีนนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณทางอาจารย์หมอมากเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะก็เรียกว่าเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะที่จะทำให้ปลอดโรคนะคะที่ว่าไม่ใช่เฉพาะโรคหลอดเลือดสมองค่ะนะคะโรคอื่นๆด้วยนะคะในการดูแลตัวเองที่สำคัญว่าทานอาหารนะคะที่ถูกหลักอนามัยนะคะแล้วก็ออกกำลังกายนี่นะคะที่สำคัญที่สุดนะคะเอาละค่ะในช่วงนี้ก็ พบกับรายการหมออาสากับจสร้อยในสัปดาห์ต่อไปค่ะ